สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมปี 2022 นะครับเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับอาร์เซนอล 1-1 วูลแฮมป์ตันแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ 0-4 ลีดยูไนเต็ดแพ้กับฟูแล่ม 2-3 แอสตันวิลล่าเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-0 และสเปอร์ก็แพ้กับนิวคาสเซิลไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นสเปอร์มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็นเชลซีมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 6 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 7 เป็นฟูแล่มมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 8 เป็นลิเวอร์พูลก็มีอยู่ 16 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 ลีดยูไนเต็ดที่ 19 วูลแฮมป์ตันและที่ 20 นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มีอยู่ 9 คะแนนเท่ากันนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 เอสปันยอนเสมอกับเอลเช่ 2-2 เรอัลเบติสแพ้กับแอตเลติโกมาดริด 1-2 คิโรนาเสมอกับโอซาซูน่า 1-1 บียาร์เรอัลเอาชนะอัลเมเรีย 2-1 และบาร์เซโลนาก็เอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป 4-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นเรอัลโซเซดาดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 5 เป็นเรอัลเบติสมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 6 เป็นแอตเลติกบิลเบามีอยู่ 18 คะแนน และที่ 7 เป็นบียาร์เรอัลก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเกตาเฟ่มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นคาร์ดิฟมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 20 เป็นเอลเช่ก็มีอยู่ 4 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงไป 9 ประตู ที่ 2 เป็นโคเซลูกับบอคาอิเกเซียสยิงไปคนละ 7 ประตูนะครับ เราดูผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 อูดิเนเซ่แพ้กับโตริโน่ 1-2 โบโลญญาเอาชนะเลเช่ 2-0 อาตาลันตาแพ้กับลาซิโอ 0-2 และโรม่าก็แพ้กับนาโปลีไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นนาโปลีมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นลาซิโอมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 4 เป็นอาตาลันตามีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นโรม่ามีอยู่ 22 คะแนน ที่ 6 เป็นอูดิเนเซ่มีอยู่ 21 คะแนน ที่ 7 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 21 คะแนน และที่ 8 เป็นยูเวนตุสก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวโรนามีอยู่ 5 คะแนน ที่ 19 เป็นเครโมเนเซ่มีอยู่ 4 คะแนน และที่ 20 เป็นซัมโดเรียก็มีอยู่ 3 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นชิโล อิมโบเมเล่ ดูซันวลาโควิช และมาโก อานาโตวิชยิงไปคนละ 6 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 โบคุมเอาชนะยูนิโอนเบอร์ลิน 2-1 และแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เอาชนะชาเก้04ไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นยูนิโอนเบอร์ลินมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 3 เป็นไฟบวกมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 4 เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 5 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 19 คะแนน และที่ 6 เป็นไมนซ์05ก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 17 เป็นโบคุมมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 18 เป็นชาเก้04ก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นนิลักษ์ฟูคลักยิงไป 8 ประตู ที่ 2 เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับมาคุตตูรานยิงไปคนละ 7 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 อองเช่แพ้กับแลนไป 1-2 ทัวร์เสมอกับลอริยอง 2-2 ตูลูสเสมอกับสตาร์บุก 2-2 แรงเอาชนะโอแซ 2-1 แกงกระมงฟุตแพ้กับแบลด 1-3 นีสเสมอกับนอง 1-1 และลิวก็เอาชนะโมนาโกไป 4-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 2 เป็นลองมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 3 เป็นลอริยองมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 4 เป็นแลนมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นมักเซยมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 6 เป็นลิวมีอยู่ 22 คะแนน และที่ 7 เป็นโมนาโกก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโอแซมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นอาชักซิโอมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นอองเช่ก็มีอยู่ 8 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นโจนาธานเดวิดกับเนย์มาร์ยิงไปคนละ 9 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลเอเรเดวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 เอ็กเซลซิเออร์เอาชนะอาร์เซนอันมา 2-1 ไนเมเกนเสมอกับโกเฮดอีเกิล 3-3 โกนิงเกนเอาชนะ PSV เอลเฟน 4-2 คัมบูแพ้กับทเวนเต้ 0-1 อูเทคเอาชนะสปาร์ตักเรตเตอร์ดัม 3-1 และโวเลนดัมก็แพ้กับฮิลาวินไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นฟีนูดมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 4 เป็นอาร์เซนอันมามีอยู่ 23 คะแนน และที่ 5 เป็นทเวนเต้ก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นคัมบูมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 17 เป็นเอมเมนมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็นโวเลนดัมก็มีอยู่ 6 คะแนน และอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นโคดี้คัปโปยิงไป 9 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 สุโขทัย FC แพ้กับการท่าเรือ FC ไป 1-3 ราชบุรี FC เสมอกับชลบุรี FC 1-1 เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะ PT ประจวบ FC 5-0 และทูแบงคอกยูไนเต็ดก็เอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 2 เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็นราชบุรี FC มีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 6 เป็นการท่าเรือ FC ก็มีอยู่ 17 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่ 6 คะแนน ที่ 15 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 16 เป็นหนองบัวพิชญ FC ก็มีอยู่ 4 คะแนน และอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นดานิโล อัลเวสของชลบุรี FC ที่ยิงไป 8 ประตูนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 อยุธยายูไนเต็ดเอาชนะเชียงใหม่ FC 2-1 คัสตอมยูไนเต็ดเสมอกับกระบี่ FC 0-0 นครศรียูไนเต็ดเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ด 1-0 และราชประชาก็เอาชนะระนองยูไนเต็ดไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอยุธยายูไนเต็ดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 2 เป็นนครศรียูไนเต็ดมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 3 เป็นสุพรรณบุรี FC มี 19 คะแนน ที่ 4 เป็นคัสตอมยูไนเต็ดมี 17 คะแนน ที่ 5 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมี 16 คะแนน และที่ 6 เป็นแพร่ยูไนเต็ดก็มี 15 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นกระบี่ FC มีอยู่ 7 คะแนน ที่ 17 เป็นแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 18 เป็นอุดรธานี FC ก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นโซนลุ้นแชมป์นะครับ ซึ่งก็เป็นรอบเพลย์ออฟนัดสุดท้าย อุนซันฮุนไดแพ้กับเชชูยูไนเต็ดไป 1-2 ชลบุรีฮุนไดมอเตอร์เอาชนะอินชอนยูไนเต็ด 2-1 และโปฮันสตินเลอร์ก็เอาชนะกังวอน FC ไป 1-0 สรุปตารางคะแนนในโซนลุ้นแชมป์นะครับ แชมป์ในปีนี้ก็เป็นอุนซันฮุนไดที่เก็บไปถึง 76 คะแนน รองแชมป์ก็เป็นชลบุรีฮุนไดมอเตอร์มีอยู่ 73 คะแนน ที่ 3 เป็นโปฮันสตินเลอร์มีอยู่ 60 คะแนน ที่ 4 เป็นอินชอนยูไนเต็ดมีอยู่ 54 คะแนน ที่ 5 เป็นเชชูยูไนเต็ดมีอยู่ 52 คะแนน และที่ 6 เป็นกังวอน FC ก็มีอยู่ 49 คะแนน ส่วนโควต้าในศึก AFC Champions League นะครับที่ 1 อย่างอุนซันฮุนไดและที่ 2 อย่างชลบุรีฮุนไดมอเตอร์ก็ได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนที่ 3 อย่างโปฮันสตินเลอร์ก็ต้องไปเพลย์ออฟก่อนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ